สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามา รับชมบ่าว nonghan ทุกท่านนะครับ ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่มารับชมบ่าว nonghan นะครับ วันนี้ก็มาพบ กับบ่าว nonghan อีกเช่นเคยนะครับ เพิ่มเติมด้วยความแซ่บนะครับ เชิญพ่อแม่พี่ ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มาแซ่บๆนำบ่าว nonghan นะครับ วันนี้บ่าว nonghan ก็ได้ ข้าวขาหมูนะครับ นี่ครับ มีไข่ มีผักชี แล้วก็มีหอมกระเทียมครับ นี่ครับกระเทียม แตงกับ บัก บรอกโคลีครับ แล้วก็ผักสลัด อันนี้น้ำจิ้มเลยครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ นี่ครับ มาครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง มา ลงมือลุยกันเลยครับ คำแรกแหกหมานเลยครับ แซ่บขนาดเจ้า น้ำจิ้มรสเด็ดราดเข้าไปครับ มันมี ข่าไก่เลยนะครับ ข่าไก่ มาครับ มาแซ่บๆนำบ่าว nonghan นะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ ทุกท่านนะครับ ลำขนาดเจ้า แซ่บขนาดครับ แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋ว มาลองชิมดูครับ ครับ ครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวnonghanด้วยนะครับ แซ่บขนาดครับเจ้า เปื่อยๆเลยครับ ขาหมูเรา มาครับมาช่วยบ่าวnonghanกินนะครับ ไม่รู้กินหมดหรือเปล่า ก็มาติดตามชมกันนะครับ จะหมดหรือบ่ครับ ขึ้นจมูกเลยครับ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาทุกท่านนะครับ อาจจะเสียงดัง รบกวนสักหน่อยนะครับ เพราะ ผม เปิดพัดลมครับ ต้อง ขออภัยนะครับกิน วาจาใดไม่สุภาพ กินและก็กินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับ คำใดบ่สุภาพก็ ติชมมาได้นะครับ มานะครับ มันจะแซ่บน้ำบางหันนะครับ แซ่บขนาดเจ้า เผ็ดได้ใจครับกระเทียม ออกร้อนครับ เผ็ดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเรา เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าว nonghan นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าว nonghan นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ